สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมจัมโบ้ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง ไฟฟ้ากระแสตรง ต่างกันยังไงนะครับกับ ไฟฟ้ากระแสสลับ อันดับแรกนะครับเราก็มาดูการทำงานของ ไฟฟ้ากระแสตรงก่อนเลยนะครับ ไฟฟ้ากระแสตรงก็คือไฟฟ้าที่มี การไหล ของกระแสนะครับไปในทิศทางเดียวนะครับก็คือ จะไหลจากขั้วลบ ไปขั้วบวกนะครับ โดยไหลเป็นเส้นตรงนั่นเองนะครับ ส่วน ไฟฟ้ากระแสสลับนะครับจะมีทิศทางการไหล ของกระแสนะครับ กลับไปกลับมาหรือสลับไปสลับมานะครับระหว่าง ขั้วลบและขั้วบวกนะครับโดย ไหลเป็นคลื่นนั่นเองนะครับโดย เรามีหน่วยวัดนะครับเป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ส่วนของประเทศไทยจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับของไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับ ส่วน คุณสมบัติ ไฟฟ้ากระแสตรง จะมีข้อดีก็คือ กระแสไฟฟ้าจะนิ่ง นะครับจะ เสถียรแล้วสามารถ จัดเก็บได้ในรูปแบบของแบตเตอรี่ นะครับเราจึงจะเห็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้ากระแสตรง คือมีแบตเตอรี่นั่นเองนะครับเช่นโทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก ต่างๆนะครับ หรือเครื่องใช้อิเล็กทรอนิกส์วงจรที่ต้องการใช้ แรงดันไม่สูงมากนะครับแล้วก็มีค่ากระแสที่เสถียร นะครับ ส่วน ไฟฟ้ากระแสสลับ จะสามารถ ส่งได้ระยะทางไกลๆนะครับก็คือเราสามารถเพิ่มแรงดันได้ โดยสามารถส่งจาก ข้ามอำเภอได้เลยนะครับหลายๆกิโลเมตรนะครับโดยการใช้ไฟกระแสสลับก็คือจะ อยู่โรงงาน หรือว่าตามบ้านต่างๆแล้วก็อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต้องการ ใช้แรงดันสูง นะครับผมตัวนี้สำหรับไฟฟ้ากระแสสลับ นั่นเอง ส่วน เราจะเลือกใช้ ข้อดี ของอ่าไฟฟ้ากระแสตรง หรือว่าไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เราก็จะใช้อุปกรณ์แปลงกระแสนั่นเองหรือว่าอะแดปเตอร์นั่นเองครับเราสามารถแปลงจากไฟฟ้ากระแสสลับเป็นกระแสตรงได้แล้วก็สามารถ แปลงจากไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับได้นะครับโดยเราก็ เลือกใช้เอานะครับตามความเหมาะสม นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมรับฟังมาจนจบนะครับ สำหรับใครที่สงสัยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับผม สวัสดีครับ